สวัสดีครับ ผมวรเศรษฐ์องค์สรานนท์ครับเป็นผู้ช่วยประธานเจ้าหน้าที่บริหารของกลุ่ม MD Wall ครับ กลุ่ม MD Wall ก็มาจาก 2 บริษัทนะครับบริษัท Modern Home Products จำกัดนะครับ ซึ่งจะเป็นผู้นำเข้าผลิตภัณฑ์ Wallpaper ชั้นนำจากทั่วโลกเลยนะครับเราจะเน้นเฉพาะแบรนด์ที่จะเป็นประมาณ top 5 ของแต่ละประเทศที่เป็นประเทศผู้นำในด้านการผลิตผลิตภัณฑ์ Wallpaper ครับ แล้วก็อีกอันนึงก็คือกลุ่มบริษัทของ MDI Home Products Industry นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยเรา เพราะว่าเป็น โรงงานผู้ผลิตวอลเปเปอร์สำหรับตลาดในประเทศและส่งออกที่ น่าจะเป็นหนึ่งเดียวของประเทศไทย และน่าจะใหญ่ที่สุดของ AEC ครับผม สำหรับลวดลายของผลิตภัณฑ์วอลเปเปอร์เนี่ยจริงๆผมอยากจะเรียกว่ามันเป็นเรื่องของเวทมนต์เลย เราคิดว่าเรื่องลวดลายวอลเปเปอร์เป็น magic เพราะว่าความสำคัญของลวดลายวอลเปเปอร์เนี่ยมันเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ emotional นะครับในเกี่ยวกับเรื่องของการแต่งบ้านเนี่ยมันจะทำให้ความรู้สึกของบ้านเนี่ยจะเป็นลักษณะของ home sweet home มากขึ้น ให้ความอบอุ่น ให้ความภูมิใจ ให้ความน่าอยู่กับบ้าน รวมไปถึงทำให้ครอบครัวดีขึ้นนะครับในการตกแต่งวอลเปเปอร์เนี่ยห้องบางห้องที่มีผนังที่แคบเนี่ยวอลเปเปอร์สามารถจะทำให้ห้องนั้นดูกว้างขึ้นได้นะครับหรือว่าผนังที่เตี้ยเนี่ยจะทำให้ดูสูงขึ้น ห้องบางห้องการตกแต่งก็ใช้วอลเปเปอร์เข้าไปปุ๊บสร้างความสว่างให้ห้องเนี่ยดูโปร่งขึ้นนะครับหรือว่าบางคนอาจจะชอบความเป็นธรรมชาตินะครับเราก็จะมีวอลเปเปอร์ที่ไม่ว่าจะเป็นลายใบไม้ที่เสมือนจริงเลย เหมือนเราอยู่ในป่าเลยนะครับหรือบางคนอาจจะชอบตามเทรนด์ที่เป็นลายไม้หรือลายหิน พวกนี้ก็จะทำให้มีความรู้สึกว่าการตกแต่งเนี่ยดูเข้ากับความเป็นธรรมชาติมากขึ้น ในขณะเดียวกันเราก็มีการผลิตวอลเปเปอร์คุณภาพนะครับรวมถึงวอลเปเปอร์ที่มีลายเส้นอย่างเช่นลายการ์ตูนของทางดิสนีย์หรือบาร์บี้นะครับอันนี้ก็สำหรับตลาดในเมืองไทยและก็นำเพื่อการส่งออก นอกจากนี้เรายังเป็นผู้ผลิตหนึ่งเดียวนะครับที่ผลิตวอลเปเปอร์ที่เป็นลายไทย เราใช้อาจารย์ที่มาจากสถาบันที่เกี่ยวกับเรื่องของอาทิเช่นช่างสิบหมู่อย่างนี้เป็นต้นเพื่อที่จะอนุรักษ์ความเป็นไทยให้ได้มากที่สุด ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยไม่ใช่เป็นแค่วอลเปเปอร์แต่เราเน้นเรื่องของดีไซน์นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะมีการเน้นคำว่าวอลเปเปอร์ที่ออกแบบโดยนักออกแบบที่มีชื่อเสียงของโลกในกลุ่มของการตกแต่งภายในนะครับอาทิเช่นที่เราแนะนำก็คือจะมีว่า Porsche Design ที่ดีไซน์โดยกลุ่ม Porsche Design Studio นะครับหรือว่า แบรนด์อาทิเช่นวอลเปเปอร์ของ Versace อย่างนี้เป็นต้นที่สร้างความหรูหราคือทุกคนเห็นแล้วจะรู้สึกเลยว่าโอเคอันนี้แหละคือ Versace แล้วเมื่อติดเข้าไปแล้วเนี่ยจะทำให้สถานที่ของเราเนี่ยรู้สึกดู up ขึ้นมามากเลย สมัยก่อนมักจะมีคำถามว่าติดแล้วจะหลุดไหมหรือว่าสีจะซีดไหมขอยืนยันนะครับว่าทุกอย่างเนี่ยผลิตภายใต้มาตรฐานอุตสาหกรรมที่ดีนะครับแล้วก็ได้รับการยอมรับจากทั่วโลกเพราะฉะนั้นเนี่ยวอลเปเปอร์ที่ทางท่านผู้ใช้เนี่ยเลือกไปติดเนี่ยอย่างน้อยอายุการใช้งานมีคนถามเนี่ยผมว่าติดเกิน10 ปีก็ได้แต่ถ้าเพื่อความที่มีความรู้สึกว่าเราต้องการจะเปลี่ยนแปลงเนี่ยเราเปลี่ยนมาทุกๆ3 ปี 5 ปีมันจะสร้างความสดใหม่ได้ตลอดเวลานะครับนอกจากนี้ท่านที่อาศัยอยู่ในบางทีคอนโดมิเนียมจะมีผนังมีรอยร้าวเนี่ยผลิตภัณฑ์วอลเปเปอร์เป็นตัวเดียวเท่านั้นเองที่จะช่วยปกปิดลายพวกนี้ได้นะครับแล้วก็ยึดสมานกับตัวผนังไว้นะครับ นอกจากนี้เรายังมีวอลเปเปอร์ให้เลือกหลายแบบไม่ว่าจะเป็นด้านหลังที่เป็นผ้าหลังผ้าเลยนะครับซึ่งพวกนี้จะมีความทนทานสูงมากมักจะใช้ใน โรงแรมหรือว่ารีสอร์ทอย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์วอลเปเปอร์นอกจากที่จะเป็นหลังกระดาษแล้วเรามีหลัง non-woven ผลิตภัณฑ์ที่เราผลิตเองนะครับก็ยังได้รับเครื่องหมายคุณภาพ Thailand Trust Mark นะครับจากกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศนอกจากนี้เรายังมีการส่งไป test lab ที่สหรัฐอเมริกาเพื่อที่จะให้เป็นที่แน่ใจว่าคุณภาพผลิตภัณฑ์วอลเปเปอร์ของเรานั้นเนี่ยสามารถที่จะใช้ได้ทั่วโลกนะครับไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนก็ตามที่เขามีมาตรฐานในการใช้ว่า ตลาด residential หรือว่า commercial นะครับเขาจะมีกฎข้อบังคับของเราก็จะใช้ได้มีสารป้องกันไฟลามเราใช้สีที่เป็นสีน้ำเหล่านี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้คือข้อดีของ wallpaper ปัจจุบันนี้ครับผม ช่องทางที่ทางท่านผู้ใช้นะครับจะพบกับผลิตภัณฑ์ wallpaper ของทาง MD Wall นะครับอันที่1เลยเนี่ยท่านเห็นทั่วไปแน่ๆก็คือจะเป็นเราเรียกว่าเป็นกลุ่ม dealer ของเราก็ได้แก่ร้านผ้าม่าน wallpaper นะครับที่ทั่วประเทศเนี่ยเรามีถึง 2,500 ร้านนะครับแต่ว่าอาจจะเน้นหนัก นิดนึงอยู่ในกรุงเทพมหานครปริมณฑลหรือว่าหัวเมืองใหญ่ๆแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเรากำลังกระจายนะครับตัว dealer ของเราให้ทั่วประเทศให้มากที่สุดนะครับท่านสอบถามหาวอลเปเปอร์ของทาง MD Wall ได้เลยนะครับส่วนช่องทางที่2เนี่ยเราเรียกว่ากลุ่มของ Modern Trade นะครับท่านสามารถที่จะไปพบกับเคาน์เตอร์ของทาง MD Wall ได้นะครับในห้างอาทิเช่น Home Pro นะครับเกือบทุกสาขาเลยนะครับ SB Design Square หรือว่า Index Living Mall นะครับนอกจากนี้ท่านยังสามารถจะพบกับเราได้ในช่องทางออนไลน์นะครับไม่ว่าจะเป็นทางเว็บไซต์นะครับ www.mdwallpaper.com นะครับหรือว่าอาจจะเชิญชวนท่านผู้ใช้เข้ามาเป็นแฟนเพจของเราใน Facebook นะครับก็เป็น MD Wallpaper ได้เลยนะครับนอกจากนี้ในแอปพลิเคชันของทางวัสดุแอปนะครับท่านกดเข้าไปจะเห็นเราเด่นอยู่ตรงกลางหน้าด้านบนเลยนะครับ กดเข้าไปที่ MD Wall ท่านจะพบกับเราได้ หรือแม้แต่กระทั่งใน IG นะ IG นะครับชวนเข้ามาติดตามได้ใน MD Wall นะครับเพราะฉะนั้นเหล่านี้ทั้งหมดเลยเนี่ยคือช่องทางที่ท่านสามารถที่จะติดต่อกับเราได้ รวมทั้งเบอร์ call center ของเรานะครับ 025383844 นะครับเรามี customer service เตรียมต้อนรับท่านอยู่แล้วนะครับแล้วก็ยินดีให้บริการให้คำปรึกษาตลอดเวลานะครับก็วันนี้ก็ขอขอบพระคุณ ทุกท่านมากครับ สวัสดีครับ